สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นตอนที่2สำหรับการ ติวข้อสอบนะครับแบบภาคแล้วนะครับจากครั้งก่อนเนี่ยเราได้ทำการติวในเรื่องของ ข้อสอบปในไปนะครับวันนี้เราก็จะมาติวในเรื่องของข้อเขียนนะครับ1ข้อด้วยกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวถ้าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งในอัตนัยเนี่ยนะครับก็คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนเขียนโปรแกรมค้นหาข้อมูล โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำการเขียนผังงานนะครับในการทำงานของโปรแกรมค้นหาข้อมูลนะครับ2ก็คือเขียนโปรแกรมค้นหาข้อมูลโดยใช้ภาษา Python นะครับ โดยกำหนดข้อมูลเนี่ยอย่างน้อย10ข้อมูลนะครับ แล้วก็3ก็คือเขียนโปรแกรมในการค้นหาข้อมูล1ข้อมูลในกรณีที่ พบข้อมูลนะครับ นะก็คือค้นหาจาก10ตัวนี้แหละนะครับมา1ตัว ว่าเจอไหมนะครับ ลักษณะเป็นยังไงในเรื่องของผังงานนะครับ เส้นอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผังงานนะครับทุกอย่างเลยจะต้องมีคำว่า เริ่มต้นเสมอและต้องเป็นสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เริ่มต้นนะครับจากนั้นเราก็เริ่มทำไมครับสร้างฐานข้อมูลนะครับหรือว่าเราสร้างข้อมูลขึ้นมานั่นเองก็คือข้อมูล10ตัวเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำไมครับรับค่า คำที่เราทำไมครับค้นหามา1คำอย่างที่ครูบอกไปนะครับมา1คำที่เราจะทำให้ค้นหาเจอนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับค้นหาข้อมูลที่ รับมานะครับ ก็คือค้นหาจาก10ตัวนี้แหละนะครับจาก10ตัวในฐานข้อมูลนี้แหละนะครับถ้าเจอนะครับ อันนี้ครูเขียนลูกศรผิดนะ อันนี้ลูกศรผิดนะฮะจริงๆลูกศรจะต้องอยู่ข้างบนนะอันนี้ครูเขียนผิด นะครับ อันนี้ก็จะทำการวนเนาะวนทุกข้อมูลเลยวนขึ้นไปวนขึ้นไปจนครบทั้งหมด10ตัวถ้าเจอ มันก็จะลงมาตรงนี้นะครับค้นหาข้อมูลใช่ไหมพบข้อมูลมันก็จะมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็มาวิ่งตรงนี้ครับจบ สุดท้ายก็ต้องมีคำว่าจบด้วยนะครับต้องลักษณะแบบนี้นะอันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อเฉยๆนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่าง2ทางนะครับ และตรงนี้ ถ้าหาแล้วตรงเนี้ยไม่ทั้งหมดแล้ว10ตัวเนี่ยไม่พบข้อมูล มันก็จะมาวิ่งเป็นเส้นนี้นะครับไม่พบข้อมูลแล้วก็จะวิ่งออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ครูเขียนผิดนะครับ มันจะต้องเป็นลูกศรตรงนี้แทนนะครับมันจะวนอย่างนี้มันไม่ได้วนอย่างนี้มันไม่ได้วนซ้ายไม่ได้วนขวามันจะต้องวนซ้ายขึ้นไปนะครับ อันนี้เขียนผิดขอโทษด้วยนะครับ ต่อมาเราก็จะต้องเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งโปรแกรมที่เราจะเขียนเนี่ยก็คือโปรแกรมที่แล้วแหละที่ครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคุณใช้โปรแกรมนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอ้โห ไม่ต้องเขียนแล้วครับ มาเต็มมาเต็มเลยนะ ไม่เอานะครับ ลบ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  ไม่โกง เดี๋ยวขยายให้สุดเลย นะ โอเคน่าจะพอแล้วแหละนะครับ พอไหม มันใหญ่เกินไปป่ะ บรรทัดแรกนะครับในการค้นหาข้อมูลเนาะ เราก็ต้องทำการ อะไรอะสร้างฐานข้อมูลมานะครับ เช่น ครั้งแล้วเราเป็น อะไรนะ เป็นชื่อใช่ไหมครับ อันนี้เราเป็น number นะครับ เป็นตัวเลขบ้างนะครับ number number มีหลายตัวเราก็ใส่ s ไปนิดหนึ่งนะครับ ใส่ s ไปนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ปีกาเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่เลขไปเลย เลขอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องเรียงนะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมครับ ต้องใส่เป็น single quote ด้วยนะครับเดี๋ยวเลิกนะครับ เป็นเลขอะไรก็ได้กำหนด อย่างที่บอกครับกำหนดมา10ตัว นะครับ10ข้อมูล นะ ไม่ต้องเรียงนะครับ อะไรก็ได้10ไม่พอแน่เลยนะ ครูขอย่อนิดนึง ไม่ต้องเว้น4อันแล้ว ที่5ปึ๊บปึ๊บเอาเป็นอะไรดีเลข8แล้วกัน ตึ๊ดอุ้ย เป็นเท่าไหร่ดี มีอันนี้แล้ว ถามว่าข้อมูลซ้ำได้ไหม ซ้ำได้นะแต่ว่า คือเราก็แบบเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันซ้ำซ้อนเนาะ เราก็ เอาอย่างละตัวแล้วกันนะครับ มี1 2 3 4 5 6โอเค6ตัวแล้ว ข้อมูลที่7นะครับ8อ้าว8ซ้ำไม่ดีกว่า ก็เพิ่งพูดไปอยู่ๆ ว่าห้ามซ้ำ กี่ตัวแล้วเนี่ย ลืม5 6 7 8 9โอเคตัวที่9นะครับ3แล้วกัน แล้วก็ตัวที่1015 15ไปแล้ว18อ่ะ20แล้วกันสูงสุดเลย โอเคนะครับ ได้ไปแล้วสำหรับ ข้อมูลของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้องทำการเขียนโปรแกรมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่ะอันนี้เราข้อ1ผ่านไปแล้วเนาะเขียนผังงานเสร็จก็คือจบแล้ว ต่อมาแล้วก็กำลังทำอันนี้อยู่นะครับก็คือทำเสร็จแล้วเพิ่มมาอย่างน้อย10ข้อมูล และขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำการค้นหาข้อมูล ที่แบบสามารถพบข้อมูลเจอนะครับทำยังไงนะครับ ก็ เราต้องใส่คำเข้าไปใช่ไหมนะ ดังนั้นเราก็ต้องรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับก็ต้องใส่เป็น i เท่ากับ input นะครับ input ก็คือการรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับ ไว้เปิดปิด นะครับแล้วก็ กรุณาเป็น single quote หรือว่า double quote แบบนี้ก็ได้นะครับ กรุณา ใส่ คำ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ปึ๊บเอาไปเปลี่ยนตกแต่งนิดนึง โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น ไว้ใส่คำนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้คำสั่งในการค้นหา คำสั่งในการค้นหาก็ คำเดียวกับภาษาอังกฤษนะครับคือ search ครับ S E A R C H นะครับเท่ากับ i นะครับเท่ากับตัวข้างบนนะครับที่เราเป็นตัวแปรข้างบนตัวแปร i นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการทำไมครับวนหาเนาะว่าจะครบว่าจะเจอข้อมูล10ตัวนั้นหรือเปล่า นะครับโดยใช้คำสั่ง for n อันนี้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ for n in นะแต่ครูชอบใช้เป็นตัว n นะครับเพราะว่าเขาใช้ชอบใช้กันนะครับ ถามว่าเราจะวนหาในตัวไหนนะครับก็คือหาสมาชิกในไหนก็คือหาสมาชิกในนี้นะครับในนี้ก็คือ10ตัวนี้เราหาในนี้นะครับ ก็ใส่ไปใส่โคลอนด้วยนะครับ เดี๋ยว error หลังจากนั้นก็คือใส่เป็น ย่อหน้ามานะต้องย่อหน้านะครับเพราะว่าเป็นเงื่อนไขนะ ก็เป็น if อะไร if ให้เช็คค่านะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่าก็คือค่า i เนี่ย ค่า i ก็คือค่าที่เรากรอกเข้าไป ส่วน n เนี่ยก็คือค่าตัวนี้ค่าในหาข้อมูลของเราไป ให้ตรวจสอบว่ามันเท่ากันไหมสองข้างมันเท่ากันไหม i เท่ากับ n search เท่ากับ n พอ search เท่ากับ i แล้วใช่ไหมล่ะ search เท่ากับตัวนี้เอาใหม่นะ i เนี่ยเท่ากับ search ตอนนี้ i เท่ากับ search ก็คือตัวนี้เรียบร้อยแล้วฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว n ก็คือย่อมาจากตัวนี้นะครับเอามาจากตัวนี้นะก็คือการเช็คค่าถ้าเท่ากับ2อันก็คือเป็นการเช็คค่า2ข้างคือ search กับ n ว่ามันคือตัวเดียวกันไหมถ้าตัวเดียวกันแสดงว่า พบข้อมูลนะครับแต่ถ้ามันสองข้างนี้ มันไม่เท่ากันนะครับก็คือไม่พบข้อมูลนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โคลอนลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับมาเดี๋ยว error นะ ต่อมานะครับ เราก็จะใส่เป็น print นะครับ อันนี้ตอนสอบก็คือต้องเขียนนะ อันนี้ครูพิมพ์ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ พบข้อมูลนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะต้องดึงค่ามานะครับ ว่าเราพบข้อมูลอะไรนะครับ ก็ใส่เป็น i ก็ได้นะครับ i หรือ search ก็ได้ เดี๋ยวนะ i หรือ search เหรอ เดี๋ยวนะ เอาเป็น search ดีกว่าครับ เพราะว่ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ กูก็เมา เอาเป็น search ดีกว่า ก็มาเลยครับขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็เอาเป็นชื่อตัวแปรเนาะ เราไม่ต้องใส่ไอ้เครื่องหมายนั้น ไม่ต้องใส่ single quote นะครับ แล้วก็ในฐานข้อมูลนะครับ นี่เดียวจบแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ ทำการใส่คำสั่ง ไปไหนแล้วอะ เอ๊ะ ใส่คำสั่ง เบรกนะครับ รี <laughs> พูดผิด BREAK นะครับ เบรก ก็คือหยุด เมื่อเจอแล้วให้หยุดการทำงานนะครับ ก็คือไม่ต้องค้นหาต่อแล้ว ให้หยุด นะ หลังจากนั้นเราก็ใส่คำสั่งที่มันไม่เจอ ข้อมูล แล้วก็ต้องใส่คำสั่งที่มีชื่อว่า else นะครับ else แล้วก็ colon นะครับ เหมือน colon เหมือนข้างบนเลยนะครับ แล้วก็บรรทัดนี้มานะครับ ก็บรรทัดนี้หมดเลย ลองทำตามก็ได้นะครับ ลองพิมพ์ตามก็ได้นะ แล้วก็ใส่เป็นว่าไม่พบข้อมูลนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแบบๆเดี๋ยวมันจะ error แป๊บนึง อันเนี้ยมันจะต้องอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอก ต้องย่อออกมา เช่นเดียวกับอันนี้ เดี๋ยวจะ error มันต้องอยู่คนละช่องกัน น่าจะได้แหละ ลองรันดูนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะ ครูเพิ่มแค่นี้นะครับ เอาแบบธรรมดาเลยนะ เอาแบบเวอร์ชันแรกที่ครูได้มาเลย ก็ลองดูครับ ทำไม โอ๊ย โอ๊ย กดผิด ไปดูซิ กดรัน ปึ๊บ กรุณาใส่คำที่ต้องการค้นหา เรามีเลขอะไรบ้าง เลข4อย่างเงี้ย พบข้อมูล4ในฐานข้อมูล โอเค เห็นไหมครับ แล้วเรามีไม่เลขอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไม่มีเลขอะไรบ้าง ไม่มีเลข2เนาะ โอเค ลองรันใหม่ครับ ลองดูครับ เลข2มีไหม ไม่พบฐาน ไม่พบ2ในฐานข้อมูล โอเคนะครับ ถือว่าผ่านไป ไม่ error แล้วนะครับ รอบนี้ ครั้งที่แล้วครูยังแก้ error อยู่ ครั้งนี้ไม่ error แล้วนะครับ เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นประสบการณ์นะครับ ถ้าเราพิมพ์บ่อยๆ ฝึกพิมพ์บ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเริ่มเกิดทักษะนะครับ แล้วมันก็จะแบบจำคำสั่งได้นะ อันนี้คือสิ่งที่แบบอยากให้เรียนรู้ไว้นะครับ พยายาม อย่างที่บอกครับ อย่าจำโค้ดนะ พยายาม จำคำสั่งก็พอ แล้วก็หลักการใช้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะค้างหน้าจอนี้ไว้ให้สักนิดหนึ่งนะครับ โอ้เล็กไป โอเคนะครับ เดี๋ยวครูค้างหน้าจอนี้ไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวครูค่อยจบวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ จริงๆมีแค่นี้แหละนะครับ มีแค่นี้แหละจบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายให้รอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเนาะเราจะต้องในข้อสอบเนี่ยเราต้องทำการเขียนผังงานในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือว่าตามที่เราเข้าใจนะครับ ว่าไอ้โปรแกรมค้นหาข้อมูลเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ สัญลักษณ์อะไรเงี้ยต้องใช้ให้ถูกนะครับ อย่างน้อยต้องมีคำว่าเริ่มต้นและจบนะครับ ถ้าไม่มีก็คือผิดทันทีนะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ สร้างโปรแกรมค้นหาข้อมูลโดยมีข้อมูลอย่างน้อย10ข้อมูลด้วยกันนะครับ แล้วก็เขียน โปรแกรมเนี่ยให้มันสามารถค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลเนี่ยเจอนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ครูจะอย่างเป็นตัวเลขนะครับ ตรงเนี้ยเป็น number เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นชื่อตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ชื่อคำสั่งนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับ ทั้งหมด10ตัวด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ เรียกว่า1ตัวนะครับ หนึ่งข้อมูล และคั่นด้วยคอมมานะครับ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะนี้ครับไปเรื่อยๆจนครบ10นะ ตรงนี้จริงๆไม่ต้องเป็นก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นก็ได้ แต่ครูแบบเพื่อให้มันอ่าน ให้เห็นว่าไอ้ตรงนี้คือกระบวนการที่ทำไมครับ มันคือ input ใช่ไหม input ส่วนตัวนี้คือ process process ก็คือ เนี่ยครับ process ก็คือการประมวลผล ส่วนตัวเนี้ยคือ output ก็คือการแสดงผลนั่นเองนะครับคุณจะได้แบบ ให้เห็นเป็นกระบวนการนะครับอย่างที่บอกไปการเขียนโปรแกรมก็คือกระบวนการในการใช้ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลยแบบ ครูก็เลยแบบแยกให้เห็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้สร้างหาข้อมูลมาแล้วเนาะบรรทัดแรกเนี่ย เราก็ทำการใช่ไหมครับ ให้ตัวแปร i เนาะจริงๆไม่ต้องเป็น i ก็ได้นะ i เท่ากับ input แต่เพราะว่าเพื่อเราแบบ ให้แบบ จำได้ง่ายๆเนาะ เพื่อแบบตัวแปรไม่งงเราจะได้รู้อ๋อ i ก็คือย่อมาจาก input นั่นเองนะครับก็คือ input ตัวเนี้ย input ก็คือการรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็ใส่กรุณาใส่คำที่ต้องการค้นหานะครับ ตัวนี้จริงๆก็เปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็น colon นิดนึงนะครับ เพื่อแบบ กัน error นะครับ เพราะว่าบรรทัดอื่นมันมีใช่ไหมแล้วกัน error ไว้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องทำให้ สองค่าเนี่ยมันตรวจสอบแล้วมันเท่ากันนะครับ ก็คือ search เนี่ยก็คือเป็นคำสั่งในการค้นหานะครับ ค้นหาอะไรก็คือค้นหาตัว i นะครับ ก็คือค้นหาจากคำที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น for n in number นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น for ก็คือการวนซ้ำนะครับ เป็นคำสั่งวนซ้ำนะ วนซ้ำในไหน วนซ้ำในตัว n นะครับ n ก็คือย่อมาจาก number นะครับ n ย่อมาจาก number นะครับ แล้วเราก็ทำการตรวจสอบนะครับ if ก็คือเงื่อนไขตรวจสอบว่า 2 ค่านี้เท่ากันไหม search และ n ว่า 2 ตัวเนี้ยมันเท่ากันไหม หรือว่าเหมือนกันไหม นะครับ ถ้ามันเหมือนกันก็ให้วิ่งมาที่ ให้แสดงผลออกมาว่าเป็นพบข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการหยุดมันซะนะครับ แต่ถ้า ไม่พบข้อมูลทั้ง 10 ตัวเนี้ยไม่เจอเลย เราพิมพ์เข้าไปไม่เจอตัวเลขพวกนี้เลยนะครับ เราก็มาโปรแกรมจะมาที่คำสั่ง else นะครับ แล้วก็มาที่คำสั่ง print ตรงนี้ให้แสดงผลมาว่า ไม่พบข้อมูลนะครับ อย่างที่ครูได้ทำไปให้ข้างต้นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเผื่อแบบบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ก็เดี๋ยวขอดึงขึ้นมาหน่อยแป๊บหนึ่งมันดึงยังไง ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็เช่นนะครับ อย่างทางในฐานข้อมูลเนี้ยมันมีเลข 12 แบบเนี้ยนะครับ เลข 12 ผมก็ลองพิมพ์ 12 ไปนะครับ ปึ๊บ มันก็บอกว่าพบข้อมูลเนาะ แต่อย่างเลขอะไรเนี่ย เลข ที่มันไม่มี เดี๋ยว มาได้ไง เดี๋ยว อย่างตัวเลขอะไรที่ไม่มี อุ้ย ขึ้น error เลย เลขที่ไม่มีน่าจะเป็นเลข 9 นะครับ ก็ลองหาดูเลข 9 ปุ๊บ ไม่พบข้อมูลนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยในการทำงานนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวคุณจะให้เวลาอีกสัก ครึ่งนาที นะ ในการแบบแคปหน้าจอ นะครับ แบบเอาไว้เก็บไว้ดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครพิมพ์ตามเนี่ยมันก็น่าจะพิมพ์ทันนะครับ นะเราต้องแบบพยายามฝึกนะครับ พิมพ์บ่อยๆนะครับ จะได้เกิดทักษะเนาะ อันนี้ก็แค่เป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานในการเขียนโปรแกรมเท่านั้นเอง นะ โอเค ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ